เพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอรถสวยๆหรูหรามีระดับ ลดระดับราคาหลักล้านครับ วันนี้เหลือเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท กับ Mini Cooper Countryman ครับ ปี สองพันสิบสอง ไมล์หลักหมื่นเพื่อนๆ สีดำแม็กสวยๆ มาแล้วครับ ออปชั่นล้นๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ รถคันนี้จอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีมาหนึ่งคันก็หมดแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้คันนี้เข้ามาอีกหนึ่งลำครับ ใครสนใจจองผ่านร้าน สามพัน บาท นัดหมายการรับรถได้เลย หรือไม่จองก็นัดหมายมาดูรถ โดยเร็วนะครับเพื่อนๆ ไม่งั้นติดจองแน่เลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับมีในส่วนของ Mercedes-Benz ก็ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ Mini Cooper ที่ทุกคนใฝ่ฝันครับ รถสมรรถนะดีๆ ดีไซน์สวยๆ คันนี้ตอบโจทย์ สนใจโทร ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดครับ